สวัสดีครับ ผมนายฤทธิเกียรติเจริญราษฎร์ รหัส 019 คณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ กิจกรรมนี้เป็นของรายวิชาการเป็นผู้ประกอบการของอาจารย์วัฒนาพิลาจันทร์ 15 คะแนนครับ
กี่นาทีนะ3 นาทีครึ่งได้ปะ
3-4ไม่ไหวแหละ
เมลเมลเมล สวัสดีครับผมอีลอน มัสก์วันนี้ผมจะทำให้สถานที่นี้เป็นทำด้วยพลังงานไฟฟ้า และบริจาคเงิน 3,125 ล้านในที่นี่ตอน
ริมแม่น้ำดีจริง
นี่ก็ปกติเขาห้ามเข้านะจบเลยนะ
ๆมีเรือด้วย
อันนี้รถวัดมั้ง
เช่าเลย
ในวัดก็คนเยอะมากครับ อาจจะเพราะว่ามันเป็น สถานที่ที่คนปลูก ก็เลยมากันเยอะ
มาลองดู
ทำบุญเลย ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย ลาก่อน สู่สถานที่ถัดไป